สวัสดีครับทุกคนจากสนามบินสุวรรณภูมิครับเรามาอัปเดตสนามบินวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเริ่มเดินจากอาคารผู้โดยสารขาออกชั้น สี่ นะครับเราจะมาดูสถานการณ์ก่อนสิ้นปีนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ประตูหนึ่งนะครับยังคงปิดใช้งานอยู่ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนด้านนอกอาคารบริเวณประตูสองนะครับผู้โดยสารมาเยอะเลยครับมาตั้งแต่เช้าเลยนะเต็มไปหมดเลยแล้วก็จะเห็นว่าทางเข้าออกประตูสองใกล้ๆนะครับตรงเสาข้างหน้าจะเป็นเสาตรงประตูสามนะเปิดแล้วนะครับที่ปิดปรับปรุงไปนะเดี๋ยวเราเดินเข้าตรงประตูสองนี่เลยนะครับซึ่งเป็นประตูหลักๆเลยนะครับที่ผู้โดยสารจะเข้ามาเพราะว่าอยู่ใกล้กับเที่ยวบินในประเทศนะก่อนถึงก็จะมีร้านแรปกระเป๋านะครับมีเปิดให้บริการเกือบหลายจุดเลยนะของสนามบินนะครับอันนี้คืออยู่ตรงทางเข้าประตูสองเลย เนี่ยครับจะเห็นว่าทางเข้าประตูสองนะครับผู้โดยสารมาเยอะจริงๆนะมาเรื่อยๆเลยนะครับมากันแบบโอ้โหเป็นแถวยาวเลยนะครับทุกคน พอเข้ามาเสร็จปุ๊บตรงประตูสองก็จะเจอโถงทางเดินด้านหน้าโรซีดีวันนี้คือตกใจมากๆเลยนะครับทุกคนแถวผู้โดยสารน่ะยาวโอ้โหปัดมาจนถึงแบบทางโรดีเลยนะครับนี่คือโถงข้างหน้านะครับประตูสองนะทุกคนแบบโอ้โหต่อแถวกันเยอะมากๆเลยครับดังนั้นใครจะเดินทางช่วงสิ้นปีหรือช่วงแบบปีใหม่นะครับเผื่อเวลาไว้เยอะๆเลยนะครับนี่คือแถวของเวียดเจ็ตแอร์นะครับยาวจริงๆทุกคนดูดิยาวตั้งแต่ row C นะครับอ้อมไป row D ข้างหลังเลยแล้วหลายแถวด้วยนะหลายแถวมากๆเลยนะครับทุกคน เราเดินมาที่ row B นะครับซึ่งจะเป็นสายการบินไทยเอ้ยไทยสมายนะครับนี่ฮะจะเห็นว่าผู้โดยสารไทยสมายก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับเต็มนะครับเข้าแถวขดเป็นงูเหมือนกันตรงนี้นี่คือเวิ้งของเที่ยวบินในประเทศนะครับซึ่งผู้โดยสารเยอะจริงๆเยอะแบบแน่นเลยนะครับทุกคน เราเดินเข้าไปใน row บี ซี นะครับตรงนี้คือเป็นบริเวณตรงกลางนะครับก็จะเห็นว่าตรงกลางก็แน่นมากๆเลยนะซึ่ง row B ไทยสมายนะครับผู้โดยสารเต็มจนแบบโอ้โห ล้นออกมาข้างนอกอะครับล้นออกมาข้างนอกเลยถือว่าผู้โดยสารเยอะจริงๆก็เป็นช่วงสิ้นปีที่จะมีคนเดินทางกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคนดังนั้นถ้าเกิดจะเดินทางแนะนำนะครับเผื่อเวลาไว้หน่อยก็ดีนะครับแล้วก็สามารถเลือกใช้เป็น Self check in Kiosk ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มีสัมภาระอะไรเยอะๆนะฮะนี่ครับแถว Check in row B นะครับของไทยสมายคนเข้าแถวยาวจริงๆครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาติที่เดินทางในประเทศนะครับถือว่าวันนี้มาใช้งานเยอะจริงๆก็ยังถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีนะครับที่ยังเดินทางกันได้ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ row B นะครับไทยสมายนะครับเราเดินย้อนกลับมานะเราเดินย้อนกลับมาก็จะเห็นว่าเนี่ยครับผู้โดยสารแบบ ต่อแถวเลยออกมาข้างนอกอันนี้คือเริ่มยาวขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคนแต่เวียดเจ็ตแอร์นี่คือยาวจริงๆนะครับยาวมากๆเลย เนี่ยครับ row B ไทยสมายนะครับแถวหางแถวนี้ล้นออกจะล้นออกมาข้างนอกแล้วนะแล้วก็มีผู้โดยสารมาเติมตลอดตรงนี้ครับ Self check in Kiosk นะครับใครทดลองมาใช้จะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะมากๆเลยนะซึ่งตอนนี้ของ row C นะครับเวียดเจ็ตแอร์นะครับถือว่าหนาแน่นมากๆเลยนะครับหนาแน่นจริงๆครับทุกคนแล้วเข้าแถวต่อแถวกันนะครับ หลายแถวมากๆเลยนะเขาอาจจะแยกเป็นแถวนี้มีสัมภาระเยอะอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับดังนั้นมาติดต่อที่ที่โรได้เลยนะครับขอให้เผื่อเวลามาจริงๆนะเพราะว่าช่วงสิ้นปีกับช่วงปีใหม่ผมว่าช่วงเทศกาลนะครับเดินทางกันเยอะมากๆจริงๆแล้วก็ขอให้ทุกคนต้องป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่ด้วยนะครับเดินทางกันได้แต่ด้วยความเออด้วยความปลอดภัยนะครับ นี่ครับ row C นะครับนี่ผมเดินวนมาหลายรอบแล้วนะครับก็จะเห็นว่าผู้โดยสารเติมเข้ามาเติม Check in เสร็จก็เข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะทุกคนบรรยากาศเป็นอย่างนี้ตลอดคึกคักแบบคึกคักมากๆเลยนะครับทุกคนนี่ครับ row C นะครับเวียดเจ็ตแอร์ถือว่าเป็นสายการบินที่มีผู้โดยสารมาใช้บริการเยอะที่สุดของสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับเยอะจริงๆเราเดินตรงไปนะครับข้างหน้าก็จะเป็นทางเข้าของผู้โดยสารขาขาออกภายในประเทศนะครับทุกคนจะเห็นว่าข้างในที่กั้นพื้นที่ไว้ก็มีผู้โดยสารทยอยเข้าไปใน gate กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนอันนี้คือด้านหน้าก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารออยู่กันในระดับหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ เคาน์เตอร์ทุกเคาน์เตอร์ที่ตรวจสอบข้อมูลนะครับก็เต็มเต็มหมดเลยดังนั้นอย่างที่บอกครับเผื่อเวลาไว้เยอะๆครับสำหรับเที่ยวบินที่อยู่ในช่วงเทศกาลนะครับทุกคน เราเดินกันต่อเลยนะครับไปทางด้านหลังของ row ดี อี จะเห็นว่าแอร์ไทยสมายช่วงนี้ก็คือ flight เยอะเหมือนกันนะครับเดินสวนกันบ่อยเลยนะ แล้วทางเดินด้านหลังก็จะมี Oversize Baggage Check In นะครับกระเป๋าขนาดใหญ่นะอยู่ตรงนี้เลยนะครับด้านหลัง row ดี อี นะครับถ้ามีใครมีกระเป๋าใหญ่ก็มาตรงนี้เลยแล้ว row D นะครับก็จะเป็นสายเคาน์เตอร์ Check in ของ ของการบินไทยนะครับแล้วก็ไทยสมายบางส่วนนะครับก็สามารถมา Check in ตรงนี้ได้นะครับตรง row D นะครับ นี่ครับพื้นที่ก็เตรียมไว้สำหรับการ Check in เรียบร้อยแล้วนะ ส่วน row E นะครับก็จะเป็นจุด Self check in Kiosk แบบเต็มระบบนะครับก็พร้อมสำหรับการใช้งานนะครับทุกคน
ก็คิดว่าในอนาคตนะครับระบบ Self Check in Kiosk น่าจะเป็นระบบที่เอามาคอยให้บริการผู้โดยสารได้ไวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
นี่ครับวันนี้มีผู้โดยสารมาถ่ายรูปตรงนี้กันเยอะเลยนะทุกคน ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับที่มีผู้โดยสารเดินทางอยู่เรื่อยๆ
ภาพแบบนี้ทำให้บรรยากาศในสนามบินดูผ่อนคลายลงไปเยอะเลยนะครับทุกคนเวลามีผู้โดยสารเดินอยู่สนามบินเรื่อยๆก็ทำให้คึกคักดีเหมือนกันนะ
จะเห็นว่าเนี่ยเราเดินวกกลับมาตรงโถงทางเดินด้านหน้า row ซี ดี ผู้โดยสารยังเยอะอยู่เลยนะแถวยาวมาจนถึง row D เลยนะครับทุกคนยาวมากๆเลย ที่นั่งด้านหน้าประตูสามก็เต็มเลยนะครับผู้โดยสารมานั่งกันเต็มเลยเดินผ่านกันแบบเพียบเลยนะครับทุกคนถือว่าอยู่อยู่ในบรรยากาศที่ดีพอสมควรเลยนะ
ช่วงนี้ก็จะเห็นลูกเรือหลายสายการบินเดินกันอยู่เยอะเลยนะครับเพราะเที่ยวบินเยอะจริงๆในช่วงนี้ ตรงหน้าบริเวณทางเข้าออกประตูสามก็จะมีลูกเรือของ เค แอล เอ็ม ด้วยนะครับ เออลูกเรือเยอะจริงๆครับตรงนี้สายการบินมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตรงประตูสามก็จะมีร้าน Missus Wrap นะครับ มาใช้บริการตรงนี้ได้อีกจุดหนึ่งนะครับทุกคน
เราเดินกันต่อเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้า row E นะครับ ก็มีผู้โดยสารเดินอยู่เยอะเหมือนกันเลยนะ วันนี้ผู้โดยสารเยอะเดินเยอะเต็มโถงมากๆเลยนะครับทุกคน ที่นั่งก็มีนั่งกันอยู่เต็มพื้นที่เหมือนกันนะครับ ที่นั่งด้านหน้า row F and G row F กับ row G นะครับ ก็เต็มเหมือนกันนะทุกคน ผู้โดยสารเดินกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ช่วงนี้มีผู้โดยสารเดินเยอะเดินทางกันเยอะจริงๆครับ เราวกเข้าไปที่ row F กับ row G นะครับเคาน์เตอร์ Check in เปิดอยู่เพียบเลยนะ row F จะเป็นเคาน์เตอร์ Check in ของ Bangkok แอร์เวย์นะครับทุกคนก็จะมีผู้โดยสารมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะไม่เยอะเท่า row B row C ที่เป็นสายการบินที่ยอดฮิตนะครับแต่ก็มีเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนซึ่ง row F เนี่ยนอกจากจะมี Bangkok แอร์เวย์แล้วก็จะมี Air Asia ด้วยนะครับ Air Asia ก็เริ่มมีการต่อแถวข้างหน้าแล้วนะทยอยเข้าไป Check in ในแถวแล้วนะเริ่มเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนอาจจะเป็นบางช่วงนะครับที่บางส่วนก็ Check in แล้วเข้าไปใน gate แล้วด้วยนะครับเนี่ยฮะจะเห็นว่า row F จะมีสองสายการบินก็คือ Bangkok แอร์เวย์แล้วก็ Air Asia นะครับ เราเดินวกมาทางด้านหลังของ row G นะครับทุกคนเหมือนกับว่าในช่วงเวลานี้นะครับ row G ที่เปิดเคาน์เตอร์ให้ Check in นะยังไม่ยังไม่มีเที่ยวเออผู้โดยสารมามา Check in เท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นสายการบินอะไร แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น Oversize Baggage Check in อีกจุดหนึ่ง วาย สอง นะครับที่อยู่ข้างหลัง row G นี่เอง เราเดินมาตรงบริเวณด้านหลัง row H กับ row J นะครับอันนี้เป็นลูกเรือนะครับกับกัปตันของ Vietjet Air นะครับเดินอยู่นะใส่ชุดสีแดงๆนะครับ ตรงนี้เองก็จะมีทางขึ้นของผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศด้วยนะครับถ้าจะเดินทางต่างประเทศก็สามารถมาเดินทางไปตรงนี้ได้นะครับก่อนที่จะขึ้นไปเจอตม.ข้างบนนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณ row H กับ row J นะครับอาจจะดูคนไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเป็นเคาน์เตอร์ Check in ของเที่ยวบินระหว่างประเทศนะครับ row H กับ row J เปิดให้บริการเคาน์เตอร์ Check in แล้วนะครับแต่ช่วงวันนี้อาจจะไม่มีเที่ยวบินที่กำลังเดินทางของสายการบินที่ใช้บริการเคาน์เตอร์ H กับเคาน์เตอร์ J อยู่แต่ก็เปิดให้บริการพร้อมแล้วนะครับทุกคนอาจจะเป็นช่วงแบบบ่ายๆหรือดึกๆนะครับซึ่ง row H ก็มีหลายสายการบินเลยนะครับทุกคนที่มาใช้บริการเคาน์เตอร์นี้อยู่ เราเดินมาที่โถงทางเดินด้านหน้า row H กับ row J ก็มีผู้โดยสารอยู่เรื่อยๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยครับเต็มโถงเลยนะเดินกันขวักแบบสวนขวักไขว่สวนกันไปมาเยอะจริงๆครับทุกคนวันนี้วันสิ้นปีนะครับถือว่าผู้โดยสารมาใช้พื้นที่สนามบินกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับทุกคน ข้างหน้าจะเป็นประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานนะครับทุกคนมีคำถามก็มาติดต่อตรงนี้ได้ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพระบรมสารีริกธาตุนะครับสัปดาห์นี้ก็ยังคงใช้ดอกกล้วยไม้สีขาวนะสวยเลยนะครับทุกคนสวยเด่นนะครับก่อนเดินทางมาสักการะไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันได้ แล้วก็ row K นะครับเปิดให้บริการเขาเปิดใช้งานเคาน์เตอร์ Check in นะครับแต่ช่วงนี้น่าจะยังไม่มีเที่ยวบินที่ใช้บริการเคาน์เตอร์นะครับ แต่ผู้โดยสารมารออยู่ตรงนี้อยู่คิดว่าน่าจะมีการเปิดเคาน์เตอร์ Check in ในช่วงนี้ของ Row L นะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับทุกคน นี่เลย Row L นะครับศรีลังกันแอร์ไลน์นะครับก็น่าจะมีเที่ยวบินที่เดินทางในช่วงนี้อยู่นะครับ Row L เปิดใช้งานนะครับ Row K เปิด Row L เปิดนะครับตรงนี้เป็นศรีลังกันแอร์ไลน์นะครับ
ถือว่าผู้โดยสารระหว่างประเทศก็ยังคงเดินทางได้อย่างเรื่อยๆอยู่นะครับในช่วงนี้นะ
เราเดินวกมาที่ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานนะครับจะเห็นว่าข้างๆกันนะครับข้างๆประชาสัมพันธ์ก็จะมีประตูหกที่ปิดอยู่นะแต่ว่ามีการติดตั้งต้นคริสต์มาสให้เป็นจุด Check in ถ่ายรูปนะครับก่อนเดินทางก็มาถ่ายรูปกันได้นะครับนี่ฮะน่ารักเลยนะ มีกล่องของขวัญนะครับมีกล่องของขวัญมีต้นคริสต์มาสนะครับผมว่าสวยเลยนะครับดูดีต้นใหญ่มากๆเลยเขียวสวยนะครับแล้วก็เป็นจุด Check in ก่อนจะเดินทางได้โถงทางเดินด้านหน้า Row M กับ Row N ก็มีผู้โดยสารมันใช้พื้นที่อยู่เหมือนกันนะแต่อาจจะไม่เยอะเท่านะครับในฝั่งนี้เนื่องจากว่าบางส่วนก็เป็นเที่ยวบินที่ใช้งานในช่วงกลางคืนนะครับ อันนี้เป็น Row M จะเป็นสายการบินของมองโกเลียนแอร์ไลน์นะครับน่าจะมีการเดินทางในช่วงเวลาอื่นนะครับแต่กั้นพื้นที่ไว้แล้วนะครับ Row N ก็มีการกั้นพื้นที่ไว้แล้วของสายการบินเอมิเรตเหมือนกันจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นทางขึ้นของผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับทุกคนถ้าจะเดินทางระหว่างประเทศก็คือสามารถขึ้นได้ตรงนี้อีกจุดหนึ่งก่อนจะไปขึ้นไปที่ตมนะครับ นี่น่าจะเป็นผู้โดยสารของสีสีศรีลังกาละของสีศรีลังกันแอร์ไลน์นะครับ Row N นะครับมีหลายสายการบินนะครับสายการบินหนึ่งก็คือเป็นเอมิเรตนะครับที่เปิดรอการ Check in อยู่นะครับเราเดินมาข้างหลังนะก็จะมีด่านตรวจค้นหางานนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะครับก็มาติดต่อที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านหลัง Row P นะครับทุกคน Row P น่าจะยังไม่มีการเปิดใช้งานนะครับทุกคนยังว่างเลยนะ เหมือนกันกับ Row Q นะครับก็น่าจะยังไม่มีการเปิดใช้งานเคาน์เตอร์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นจะมีการเปิดใช้งานเคาน์เตอร์เรื่อยๆหรือเปล่าตอนนี้ก็ทยอยเปิดเรื่อยๆแล้วนะผมคิดว่าก็ทยอยเปิดเคาน์เตอร์เยอะแล้วนะครับทุกคนโถงทางเดินด้านหน้า Row R กับ Row S นะครับก็ไม่มีการเปิดใช้งานเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีการติดตั้ง Self check in Kiosk อย่างที่เราเคยแนะนำไปหลายคลิปนะครับว่าติดตั้ง Self check in Kiosk พร้อมใช้งานแล้วก็เป็นที่บอกว่าน่าจะเป็นนัดพบของลูกเรือของเวียดเจ็ตนะครับจะอยู่โซนนี้นะครับนั่งรอก่อนไปขึ้นเครื่องนะครับ Row R นะครับข้างหลังก็จะเป็น Passenger สำนักงานนะครับของ สายการบินนะครับแล้วก็จุดดูเครื่องบินส่วน Row S ก็จะโล่งอย่างที่เห็นเลยนะครับทุกคน ข้างหลัง Row S นะครับก็จะเป็นทางขึ้นของผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศจุดนี้ปิดนะครับจุดนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับเพราะว่าไม่มีเคาน์เตอร์ Check in ในละแวกนี้นะครับก็ไปใช้ในจุดข้างหน้าแทนนะครับที่ผ่านมาแล้วส่วน Row T Row U Row W นะครับยาวทั้งหมดนะครับยังคงปิดใช้งานอยู่นะครับจริงๆถ้าเกิดดูตอนนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ Row จะใช้งานจนถึง Row N นะครับที่มีการใช้งานเคาน์เตอร์ Check in อยู่นะครับส่วนเคาน์เตอร์อื่นก็ยังคงปิดใช้งานอย่างที่เห็นนะครับ ข้างๆ Row W นะก็จะมีร้านค้าคือร้านลอสันนะครับที่ยังคงเปิดอยู่นะวันนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับเป็นร้านใหญ่เลยแล้วก็มีสาขาหนึ่งอยู่ชั้นสองนะครับ เดินมาข้างในก็จะมีก็จะมี Air Crew Checkpoint นะครับที่ปิดอยู่แต่ไปรษณีย์ไทยเปิดอยู่นะครับจนถึงทุ่มหนึ่งนะครับของทุกวันเลยนะครับทุกคนมาใช้บริการได้นะ นี่ครับทางเดินด้านข้าง Row W นะครับก็จะโล่งอย่างที่เห็นเลยนะก็จะมีลอสันอยู่อย่างที่บอกครับลอสันข้างล่างก็มีนะครับมีชั้นสี่กับชั้นสองนะครับทุกคน ถัดจากลอสันก็จะเป็น แวต refund สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับก็เปิดให้บริการอยู่เนี่ยเราเดินวกกลับมานะครับโถงทางเดินด้านหน้า Row L นะครับจะเห็นว่าผู้โดยสารเยอะเลยอ๋อตอนนี้ Row G นะครับเปิด Check in ของมาเลเซียแอร์ไลน์แล้วนะครับก็มีผู้โดยสารเริ่มมา Check in แล้วนะครับนี่ครับแต่ละช่วงเวลาก็จะมีการใช้งานเคาน์เตอร์แตกต่างกันไปเราเดินมาถึงโถงทางเดินด้านหน้า Row ดี อี ก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารมาเยอะเลยนะครับซึ่งเป็นช่วงสิ้นปีนะครับที่ถ้าจะเดินทางช่วงนี้ต้องเผื่อเวลานะครับ ขอบคุณทุกคนจากใจนะครับที่ช่วยติดตามแล้วก็รับชมกันมาคอยให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับแล้วก็ Happy New Year สองพันยี่สิบสอง ล่วงหน้าเลยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับมากๆจริงๆมีสุขภาพที่ดีมีความมั่งคั่งมั่นคงนะครับแล้วก็โชคดีตลอดปีเลยนะครับทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ